สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาขายอะไหล่นะครับ มีอะไหล่มาให้ดูก็คือจะเป็นอะไหล่ของเครื่อง หนึ่ง จี นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อะไหล่มันจะใช้ เทียบกันได้กับเครื่อง J หรือเปล่านะ ผมไม่ไม่แน่ใจ รู้สึกเครื่องนี้จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ สองพัน หรือ สามพัน วะหรือ สองพันห้าร้อย ไม่รู้ไม่แน่ใจอะครับ ก็ นั่นแหละ เนี่ยมีฝาสูบ มีเสื้อสูบ แคมชาร์ป ข้อเหวี่ยง มีชาร์ปอะไรให้ด้วยนะ แต่ว่ามันอาจจะมั่วๆหน่อยก็คงต้องไปหาเคเลนกันใหม่เองนะครับ ก็นั่นแหละลูกสูบก็ยังใหม่ ปลอกสูบก็ยังแววนะครับ วาล์วอะไรก็มีครบ สปริงวาล์วเล็บวาล์วทุกอย่างครบ แล้วแต่ลูกค้าต้องการ นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ สอบถามได้ ในข้อความเลย โอเคครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากจะหาซื้ออะไหล่เก่านะครับ เนี่ยครับของ รถมอเตอร์ไซค์อะไรก็มีนะครับ ก็ก็คือว่าลองทักมาถามกันได้ เผื่อว่าจะมีขายให้นะครับ ก็โอเค สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วก็ต่ออีกนิดนึงครับ ก็ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่ว่า ไม่มั่นใจคิดว่าผม จะหลอกลวงหรืออะไรจะมีของหรือเปล่านะ สามารถ ขอเฟซส่วนตัวผมก็ได้ แล้วก็วิดีโอคอล หาผมได้เลย เพราะว่าผมก็เพิ่งมาทำคลิปขายเนี่ยครับ คลิปแรก โอเคครับ สวัสดีครับ